สวัสดีครับพี่พี่ไรเดอร์นะครับอยู่กับอดัมเหมือนเดิมนะครับ อย่าเบื่ออย่าเบื่อนะ นี่ก็คือตอนที่ สาม แล้วนะครับ ตอนนี้จะพูดถึงปัญหาที่อาจจะเจอในการทำงานนะครับ แล้ววิธีแก้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จะมีบทสนทนาระหว่างลูกค้าก็คืออดัมเองและไรเดอร์ไปชมกันครับ Hello.
Is this Adam?
Yes, sir. May I ask who's calling?
I am your Food Panda rider. I am at K F C right now. They are out of chicken wings. Would you like chicken breast instead?
Aw, man. I guess that's okay.
They are also out of coleslaw. They only have tuna corn salad.
Yeah, that works.
Okay, I will get your order in and have it delivered as soon as possible.
Alrighty.
Thanks for your patience.
เอาละครับ เรามาดูกันว่าเมื่อสักครู่นี้อดัมกับไรเดอร์พูดอะไรกันครับ ตอนแรกไรเดอร์โทรมาถามอดัมว่า Is this Adam? ก็คือใช่คุณอดัมหรือเปล่า เหมือนเดิมครับ เหมือนบทที่แล้วนะครับ Is this Adam? Is this Adam? อดัมตอบ Yes sir. Yes sir ก็คือใช่ครับท่านคำว่า sir เป็นคำสุภาพที่เรียกแทนผู้ชายที่อาจจะแบบถือว่าสุภาพมากนะฮะ Yes sir. Yes sir. จากนั้นอดัมถามว่า May I ask who's calling? May I ask who's calling? ไม่ทราบว่าใครโทรมาเลยครับ อย่างนี้นะครับ May I ask who's calling? จากนั้นไรเดอร์บอกว่า This is your Food Panda rider คือบอกเลยนะฮะ นี่คือไรเดอร์จาก Food Panda นั่นเองครับ จากนั้นก็บอกว่า I'm at K F C right now and they're out of chicken wings. จำได้ไหมจากบทแรกนะครับ เราเรียนคำว่า out of แปลว่าอะไรนะ out of แปลว่าหมดนะฮะ ก็คือฉันอยู่ที่ K F C ตอนนี้ I'm at K F C และเขาก็ไม่มีปีกไก่แล้วหมดเลยนะฮะ ปีกไก่หมดแล้ว They are out of chicken wings. Would you like chicken breast instead? ก็คือเอาอกไก่แทนไหมครับ Would you like chicken breast instead? อดัมก็อุทานด้วยคำที่ไม่ได้ถือว่าหยาบหรืออะไรคือแบบปัดโธ่หรือแบบเวรกรรมอย่างนี้ oh man เป็นคำอุทานทั่วๆไปนะฮะ ก็โอเคก็พอรับได้อะไรเงี้ย I guess that's okay. จากนั้นไรเดอร์แจ้งมาว่า they're also out of coleslaw. Coleslaw ก็หมดเหมือนกันนะครับ Is tuna corn salad okay? ทูน่า corn salad โอเคไหม รับแทนได้ไหมครับ Tuna corn salad อ่าคำว่าสลัดนะฮะ เวลาฝรั่งพูดครับเขาออกเสียงว่า salad ไม่ได้ออกเสียงว่าสลัดนะฮะ Is tuna corn salad okay? โอเคไหมทูน่า corn salad ฝรั่งก็บอกว่าฝรั่งในที่นี้คืออดัมนี่แหละนะฮะ Yeah, that works.
Yeah ก็คือมันแย่มากไม่ใช่ฮะ yeah ก็คือใช้แทนคำว่า yes ในภาษาพูดครับ Yeah, that works. อันนั้นน่ะใช้ได้มัน work โอเค รับได้ครับ จะเป็นทูน่า corn salad ก็ได้เลยครับ Yeah, that works. จากนั้นไรเดอร์บอกว่า Okay, I will get your order in and have it delivered as soon as possible. เมื่อกี้ที่บอกนะครับคือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เท่าที่จะเร็วได้นะครับ หรือจะย่อเป็น A S A P I will have it delivered A S A P แบบนี้ก็ได้ อดัมก็บอกว่า alrighty ก็คือการเล่นคำว่า alright ที่แปลว่าโอเคนะครับ เราเติมไวแบบนะฮะเท่ๆ เดินๆนะฮะ เป็น alrighty alrighty โอเคเลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นไรเดอร์ใช้คำที่ดีมากๆเลยนะครับ คือคำว่า patience. Thanks for your patience. ขอบคุณมาก ๆสำหรับผู้ป่วยของคุณนะฮะเอาไม่ใช่นั่นคือ patients ที่แปลว่าผู้ป่วยหลายคนนะฮะแต่ออกเสียงคล้ายกันมากครับ คล้ายกันมากเลยครับ patience ในที่นี้แปลว่า ความอดทนคือขอบคุณมากที่อดทนที่มีความอดทนกับพวกเรานะครับ Thanks for your patience. ทั้งหมดนี้ก็คือตอนที่ สาม นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะจำในสิ่งที่คุณเรียนรู้ต้องทำสองอย่างครับ คือ review ทบทวน และนำไปใช้ apply. Review and apply, and then you will จำไว้ remember. เจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ